สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องสัญลักษณ์นี้มีความหมาย เรามาทบทวนความรู้กันหน่อยนะคะ นักเรียนสัญลักษณ์นี้เรามักจะเห็นกันที่ไหนคะ เป็นรูปผู้หญิงรูปผู้ชาย เวลาเราเข้าปั๊มเราจะเจอใช่ไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำนั่นเองค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์นี้ที่โรงเรียนของเราก็มีใช่ไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ของทางหนีไฟนั่นเองค่ะ ต่อไป สัญลักษณ์เป็นรูปโทรศัพท์ แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่า โทรศัพท์ฉุกเฉิน สัญลักษณ์นี้เป็นรูปเตียง เป็นรูปของโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์นี้มีผู้หญิง ไม่ใช่ผู้หญิงเลย เป็นคนใช่ไหมคะกำลังจูงมือกันอยู่สองคน เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียน ต่อไปค่ะ เป็นภาพของกล้องถ่ายรูปแล้วมีขีดทับ แสดงว่าห้ามอะไรคะ ห้ามถ่ายรูป อันนี้เป็นรูปปืน เป็นรูปมีดใช่ไหมคะ และมีสัญลักษณ์ขีดทับ ถ้ามีขีดทับสีแดงเมื่อไหร่ นักเรียนจำไว้เลยว่าต้องเป็นคำว่าห้ามนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ในที่นี้หมายถึงห้ามพกพาอาวุธ ต่อไปค่ะ เป็นภาพคนตกปลาอยู่ใช่ไหมคะ มีสัญลักษณ์ขีดทับคุณครูบอกแล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า ห้าม เพราะฉะนั้นห้ามอะไรคะ ห้ามตกปลานั่นเอง ถูกต้องค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพบุหรี่แล้วมีสัญลักษณ์ขีดทับ คือห้ามอะไรคะ ห้ามสูบบุหรี่นั่นเองค่ะนักเรียนดูนะคะ บุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหมคะ ดีหรือไม่ดี ไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะสูบบุหรี่หรือไม่คะ ไม่ควรใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพคนกำลังทิ้งขยะ เพราะฉะนั้นมีสัญลักษณ์ขีดทับแสดงว่า ห้ามทิ้งขยะ วันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนก็คือสัญลักษณ์นี้มีความหมาย จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยบอกความหมายของป้ายสัญลักษณ์ได้ 2 ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์ได้ค่ะ และข้อ 3 เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็คือสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้สื่อความหมาย ปกติที่เราจะใช้สื่อความหมาย เราจะใช้สื่อความหมายเช่นคำพูดใช่ไหมคะ ต้องการอะไรก็พูดไป หรือ การสื่อความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือการเขียน เราก็เขียนไปใช่ไหมคะว่าต้องการอะไรต้องการบอกอะไร แล้ว สุดท้ายก็คือใช้สัญลักษณ์นั่นเองค่ะ เช่นเรา ไปสถานที่สำคัญใช่ไหมคะ พอเราเห็นภาพเราก็จะเข้าใจได้ทันทีเลย เช่น ไปพิพิธภัณฑ์ คดีศึกษาทักษิณใช่ไหมคะ เมื่อเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เราจะเห็นป้ายของห้ามถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ถ้าไปร้านอาหารบางร้านนะคะเขาจะมีป้ายที่ว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในร้าน และป้ายสุดท้ายในภาพนี้นะคะก็คือ ทางหนีไฟก็คือเป็นป้ายสัญลักษณ์บอกว่าถ้าเกิดไฟไหม้หรือเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เราควรที่จะวิ่งหนีไปทางไหนนั่นเองค่ะ กิจกรรม อ่านได้ใช้เป็น ครอบครัวของน้ำใส กำลังเดินทาง จากอำเภอปากท่อไปเที่ยวทะเลที่อำเภอหัวหิน แต่เมื่อเดินทางไปถึงอำเภอเขาย้อยเนี่ยนะคะ น้ำมันก็ใกล้จะหมด คุณพ่อของน้ำใสก็เลย ทำอย่างไรคะ ก็ต้องไปเติมน้ำมันใช่ไหมคะ ภาพที่1หรือภาพที่2คะที่เป็นสัญลักษณ์ของ ปั๊มน้ำมัน ภาพที่2นั่นเองค่ะ ถูกต้อง ต่อมาค่ะ ก่อนถึงที่พัก คุณพ่อพาแวะชมอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครคีรี ที่จังหวัดเพชรบุรี ระหว่างเดินขึ้นไป น้ำใสเห็นลิงเต็มไปหมด เลยอยากจะให้อาหาร แต่เหลือบไปเห็นป้าย น่าจะเป็นป้ายห้ามอะไรคะ ห้ามให้อาหารแล้วภาพไหนเอ่ยคือภาพ สัญลักษณ์ห้ามให้อาหาร ภาพที่1ถูกต้องค่ะ สัญลักษณ์ที่1เป็นสัญลักษณ์ห้ามให้อาหาร ถ้าภาพที่2เป็นอะไรคะ ห้ามทิ้งขยะ ต่อมาค่ะ น้ำใสรู้สึกหิว คุณพ่อจึงแวะรับประทานอาหารที่ห้างสรรพสินค้า น้ำใสไม่สามารถนำกะทิสุนัขตัวโปรดเข้าไปได้ เพราะทางร้านน่าจะติดป้ายไหนไว้คะ ห้ามนำสุนัขเข้าไปในร้านอาหาร เป็นสัญลักษณ์ภาพที่2เก่งมากค่ะ สัญลักษณ์ภาพที่1คือ สัญลักษณ์อะไรคะ ร้านอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไป เมื่อถึงที่พัก น้ำใสรีบชวนคุณพ่อยกกระเป๋าและวิ่งไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันระมัดระวัง น้ำจึงทำให้น้ำใสลื่นล้ม ข้าวของกระจัดกระจาย เพราะไม่ทันสังเกตป้ายอะไรคะ ป้ายระวังลื่นนั่นเองนะคะ ภาพไหนคือป้ายระวังลื่นคะ ภาพที่1เก่งมากค่ะ เห็นคนกำลังลื่นล้มใช่ไหมคะ ในภาพที่1แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์ที่2เขาต้องการบอกว่าเป็นบันไดนะคะ คุณพ่อพาน้ำใสและกะทิไปเล่นน้ำทะเล แต่ก่อนลงเล่นน้ำคุณพ่อมองไปรอบๆ สังเกตเห็นป้ายจุดๆๆจึงเตือนน้ำใสไม่ให้ไปเล่นน้ำบริเวณนั้น คุณพ่อน่าจะเห็นป้ายอะไรคะ ป้ายที่1ห้ามตกปลา ป้ายที่2ห้ามว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นตอบข้อ2นั่นเองค่ะ ห้ามว่ายน้ำ เพราะว่าถ้าเราเจอป้ายที่ว่าห้ามลงไปเล่นน้ำแล้วเนี่ยขืนเรายังลงไปอีก อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปเที่ยวที่ไหน หรือไปสถานที่แห่งใดนะคะ ควรสังเกตป้ายเตือนป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ของฝากจากคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูมีของมาฝากนักเรียนก็คือใบงาน ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปป้ายสัญลักษณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ข้อที่1คุณป้าพาฉันไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ ฉันจึงพามะลิไปด้วย แต่เขาห้ามพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปในสวนสาธารณะ ห้ามพาสัตว์เลี้ยงเราก็ต้องวาดภาพอะไรคะ ห้ามพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็วาดลงไปอาจจะวาดเป็นรูปสุนัขรูปแมวก็ว่าไปนะคะ นักเรียนวาดได้สวยกว่าคุณครูก็ตกแต่งให้สวยงามได้เลย แล้วมีคำว่าห้ามใช่ไหมคะ ห้ามต้องมีขีดทับด้วย นี่ห้ามนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2คุณแม่พาฉันและน้องไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า แต่น้องต้องการเข้าห้องน้ำก่อนที่จะไปรับประทานอาหาร แสดงว่าเราต้องทำป้ายสัญลักษณ์ห้องน้ำนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนวาดลงไปได้เลย ถ้านักเรียนลืม นักเรียนสามารถเปิดคลิปย้อนไปดูได้นะคะ ข้อที่ 3 บุรุษไปรษณีย์ต้องการไปส่งเอกสารที่โรงเรียนวังไกลกังวล แต่ขับเลยโรงเรียนจึงต้องไปกลับรถที่จุดกลับรถด้านหน้า แสดงว่าต้องทำป้ายอะไรคะ จุดกลับรถนั่นเองค่ะ หรือ ไปรษณีย์ต้องการที่จะดูใช่ไหมคะว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาโรงเรียนเนี่ย เราก็ต้องดูป้ายอะไรคะ ป้ายโรงเรียนเราก็สามารถวาดสัญลักษณ์ของป้ายโรงเรียนลงไปในนี้ได้เลย ข้อที่ 4 ค่ะ คุณครูพานักเรียนไปค้นคว้าหาความรู้ที่ห้องสมุด หนูดีนำขนมขึ้นไปเพื่อรับประทานอาหารบนห้องสมุด แต่เจอป้ายห้ามรับประทานอาหาร จึงนำไปฝากไว้ที่บรรณารักษ์ เพราะฉะนั้นป้ายห้ามรับประทานอาหาร นักเรียนก็นำมาวาดได้เลย อย่าลืมขีดทับนะคะคำว่าห้ามเนี่ย ต้องมีขีดทับเสมอ ข้อที่ 5 ฉันและเพื่อนๆได้ไปทัศนศึกษาที่อุทยานรัชกาลที่ 2 อำเภออัมพวา เป็นสถานที่แสดงเรือนไทยจำลองความเป็นอยู่ของคนในสมัยรัชกาลที่ 2 ในขณะที่เดินรับชม ฉันเห็นป้ายห้ามจับจึงได้เตือนเพื่อนๆ เราก็วาดภาพสัญลักษณ์ห้ามจับลงไปได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ